แล้วพวกเรานะคะก็มาค้นพบนะคะร้านร้านหนึ่งที่ชื่อว่าร้านอัญชันนะคะเขาลดโลกร้อนด้วยการใส่อาหารปิ่นโตค่ะ Delivery ถึงบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอาหารแบบไหนบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็มีอาหารให้เลือกนะคะแบบเป็น3อย่าง
แล้วก็2อย่าง
2อย่าง
เริ่มต้นนะคะในราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะต่อวันนะคะและจะเป็นแพ็กเกจค่ะแพ็กเกจ 7 วันนะคะ 15 วันแล้วก็ 30 วันคือ 1 เดือนค่ะแล้วแต่เลือกนะคะและรายการอาหารก็มีเยอะมากเลยนะคะให้เลือกนะคะในแพ็กเกจ
วันนี้นะคะคุณแอลนะคะอยู่กับน้องน้ำฝนนะคะจะมารีวิวนะแกะกล่อง Artistry Supreme LX Cream นะคะแล้วก็มี Artistry Supreme LX Eye เราจะมาดูกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นไงบ้าง
คือความหรูหราของเขานะคะดูโอ้โหชอบมาก
นางเลิศน่ะ
วิบวับวิบวับเนาะ
ใช่
หรูมากอะ
อันนี้ออกมาก็จะมีแบบเนี้ยมีคู่มือการใช้นะแล้วก็มีพายตักครีมให้ด้วยเวลาเราใช้เราก็วางใส่ฐานแบบนี้เก็บไว้เก๋ๆนะแล้วก็มีฝามาปิด เดี๋ยวให้ฝนลองใช้ได้ไหมคะ นี่นะคะวิธีการทา eye cream นะคะ
แต่เบาๆค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็สามารถทาได้รอบดวงตาเลยนะคะนี่ดูผิวของเธอนะคะอันนี้ใช้เป็นกระปุกที่2ป่ะคะ
นี่เหรอคะใช่ค่ะ
ใช่ นี่ใช้หมด1
เสร็จแล้ว
ใช้ไป1เซตผิวหน้าก็จะสวยใสย้อนวัย15 ปีขนาดนี้นะนี่ดูเนื้อครีมอ่ะเข้มข้นมากนะคะเต็มเต็มกระปุกแบบนี้ค่ะแล้วก็เวลาทาก็ซึมซาบง่ายเนื้อสัมผัสดีมากนะคะ
เอาเมื่อกี้ก่อนหน้าเมื่อกี้ใช้น้ำตบไปแล้วค่ะ
Use X10 นะคะอันนี้เป็นครีมที่ Luxury ที่สุดของ Artistry นะคะย้อนอายุผิวได้15 ปีนะคะส่วนผสมเลิศมากดูนะคะทาปุ๊บซึมซาบง่ายแล้วก็หน้าชุ่มชื้นได้ทันทีนะคะใช้วันละ2
เรียบร้อย
ครั้งนะคะตอนเช้านะคะแล้วก็ตอนกลางคืนก่อนที่เราจะนอนนะคะมันก็จะช่วยย้อนอายุผิวเราได้
ใช่เลย
จบทุกปัญหาผิวในกระปุกเดียวเลยจ้า ทั้ง eye cream แล้วก็ตัวครีมนะคะก็ดีเลิศมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาลงครีมกันแดดนะคะก่อนที่เราจะลงรองพื้นค่ะ รองพื้นที่ใช้นะคะก็จะใช้เป็น Use X10 นะคะ SPF 20 นะคะ UVA UVB นะคะ PA 3บวกค่ะอันนี้เป็นเบอร์ L1W1 ใช้นิดเดียวเองนะคะ เราก็จะมาใช้รองพื้นสีเข้มนะคะทำเฉด เป็นลิปมันที่มีสีเล็กน้อยนะคะ
อ๋อลิปมันเหรอ
เป็นลิปมันที่เป็นลิปกลอสค่ะ โทนชมพู
ของ
ของ Artistry ค่ะ ก็นี่ได้ finish look นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยนางงามมาก เดี๋ยวเราไปแต่งชุดไทยกันนะคะ